สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนนะครับผมผมปอกับบ่าวนอนนาชาแนลนะครับเนาะ ก็ รถบัสเตรียมการแล้วพี่น้อง เตรียมการแล้วครับก็ที่ออกไป ล้ำยูบนนะครับ ออกไปล้ำยูบน ตอนนี้ก็ หารับ น้องๆทีมแดนเซอร์นะครับเนาะน้องๆทีมแดนเซอร์ ลุงเทศ คือว่าล่ะ
ฮะ
คือว่าล่ะ
สงสัยอยู่
<laughs> ออกงานพี่น้องออกงานพี่น้องลุงทิศครับ
ครับผม กำลังเตรียมพร้อมนะครับ เตรียมพร้อม
ไอ
ว่านัดทีมงานบ่ายสอง
อุบลเนาะไอ้รถไอ้นี่ไปแล้วดิเนาะรถไง รถไงออกไปก่อนแล้วเนาะคือท่านได้ออก
เอามันจอดอยู่ข้างบนบ่หรือไปก่อนหรือพ่อจัก
อ๋อ แต่ใครอยู่อุบลมันบ่ไกลเนาะ
ก็ แน่นี่
แล่นโดนมาแล่นโดนไหนสองชั่วโมง
สองชั่วโมงกว่า
อ๋อ อยู่ไป ในเมืองอยู่อะชานเมืองอยู่หรือว่า
ออกออกมาเส้นไปสีเกต
อ๋ออำ
แถวอัน
อำเภอใดนี่
ฮะ
ไปอำเภอใดนี่
อำเภอวารินล่ะออกมาทางเส้นห้วยกระยุงนะ
อ๋อ อ๋อ
แถวบ้านโนนน้อย
กะหวัง
บ้านบุหวาย
คันคันแม่นสิตกก็ตกมาโลดเนาะอย่าไปแต่งองค์ทรงเครื่องก็ยังตก
แม่นอยู่
เออ คันสิตกนะก็ตกโลดพี่น้องเพราะว่ามันก็จังว่าแหละมันเสียความรู้สึกคันมึงสิตกแฮงๆก็ไปฮอดก็ตกโลด ก็ยังสิได้กลับบ่ได้เตรียมของหยังเนาะพี่น้อง
แม่นอยู่ อ่าก็จังสิได้อันนี้ เอารถเอามาไว้ก่อน
เออครับกะ อ่า ลุงทิศเนาะครับเนาะตอนนี้ฝนฟ้าครึ้มเดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าอ่า ไอ้ ไอ้เฮียไซเพิ่นขนของนำเนาะครับเนาะเฮียไซเพิ่นขนของนำเดี๋ยวพาไปเบิ่งเพราะว่าอ่าขนไม้ขนหยังออกเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเดี๋ยวเพิ่นสิปรับที่หม้องหั้น ของนะครับเนาะตอนนี้ ทีมงานน่ะไซก็ ขนของออกจาก อ่า บริเวณนี้นะครับไป เป็นกองไม้ที่สิมาเฮ็ดรีสอร์ทนี่นะครับพี่น้อง สิมาเฮ็ดรีสอร์ทตอนนี้ขนไปก็เกือบเบิดก็เอาไปไว้เฮียนอ่าเฮียไซนะครับเนาะ เฮียนเฮียไซ ตอนนี้ทางเละเละหลายครับ เละหลายทางนี่ก็สิทำเป็นคอนกรีตเนาะครับเนาะ ยกเทน่าจะเทเป็นคอนกรีตแล้วครับผมตอนนี้ก็ได้ขน ขนไปแล้วนะ น่าใช้คือเก่าคือเดิมครับผม น่าใช้คือเก่าคือเดิม อันนี้ ทางขาดพร้อมมันโศกนะพี่น้อง กำแพงเพิ่นบ่เฮ็ดสุดเนาะมันเลยเซาะดินหนีเบิด ก็จักหน่อยก็เดี๋ยว เอ่อ สิมาเฮ็ดต่อให้มันแล้วแล้วก็เอาดินถมเอาดินลงนะครับเนาะ ไปแล้วทีมงานน่ะใช้ ก็สิขนของออกให้เบิดเพื่อที่ว่าเดี๋ยวหม้องนี้ก็สิถมเนาะครับเนาะหม้องนี้ก็สิถมโอ้ยสิงสาอีหนู เมื่อคืนนี่หนูนาริตากะ อ่าอันนี้ อีหนูนาริตากะ ไอ้ เล่นสไลเดอร์เพิ่นเนาะเมื่อคืนก็เล่น ไอ้ เมื่อคืนนี่ก็ ทีมงานก็ได้ไอ้อันนี้เนาะพี่น้อง วานนี่ก็เข้าอยู่ปุ๊บติดแอร์ปุ๊บช่างพรเพิ่นก็ติดมาติดแอร์ให้นำ แล้วก็ปูติดใหม่ก็ติดเนาะครับเนาะ แล้วก็ห้องใหญ่ห้องแพรรี่อันนี้ก็เป็นห้องแพรรี่ห้องแรกก็สิเป็นห้องนูซี่นะครับเนาะ ห้องน้ำเพิ่นก็ วางไว้เรียบร้อยแต่ละคนแต่ละคนว่าไผ อ่า คู่ห้องใดได้ห้องใดเนาะครับเนาะ โอ้ลืมเข้าไปเบิ่งข้างในว่า อันนี้บ่ บ่มีขวดอยู่ในหั้นนำนะพี่น้อง ก็เป็นคู่เป็นคู่พี่น้องคู่ห้องนะพี่น้องก็รับผิดชอบแต่ละห้องห้องน้ำแต่ละห้องเนาะสองห้องนี่ก็เป็นห้องแขก ที่สิมา ใช้บริการคาเฟ่ก็ใช้เนาะครับเนาะก็แยกกันไปเมื่อคืนนี่ก็จากที่ประชุมกันก็ตกลงตามนั้นนะครับ เดี๋ยวนี้ก็สิเก็บออกเก็บเผาเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็น่าจะ ได้สองสามรอบนะครับปุ่นเห็นนะอยู่ไกลๆครับพี่น้อง อยู่หลังคา หลังคาอยู่เอาไปไว้พุ่นเนาะพี่น้อง กะพวกไม้พวกไรที่เอามาเฮ็ดรีสอร์ทนี่ล่ะพี่น้องรีสอร์ทนี่ก็บ่ฮู้ว่าสิอ่า เอาไว้ บ่หรือจั่งใดเนาะ แต่ว่าก็อนาคตหม้องนี้ก็สิถมยาวถมเบิดนะพี่น้อง ถมเบิด นี่สิมีเศษขยะมีหยังแหน่ ตอนนี้น้ำก็เป่งออกด้านข้างนะครับให้มันไหลออกด้านข้างบ่ให้ลงไปสานั่น ตอนนี้ บรรยากาศตอนนี้นะครับเช้าเช้า ทีมงานกับบ่ายสองครับออก บ่ายสองน่าจะออก เอ่อ ออกไปเฮ็ดงานนะครับเนาะ อยู่อุบลออกงานแสดง น้องๆก็เดี๋ยวเตรียมตัวแล้วครับผม ห้องพักของแรก สองเฒ่ายายนวล แม่ต้อย นางประจำการ ดูแลความเรียบร้อย <laughs>
มันคิดฮอดข่อยหลายบ่เสียมันเห็นไหมมันก็บ่คัก
หิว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 อย่าไปกัดเด้อกัดเด้อ
อ้าว
บ่มันบ่กัด
ลูกรักเนาะเห็นแม่ก็นั่งตลอด
เฮ็ดจั่งใดก็บ่ขายเฮามานั่งเซาเมียก็มานั่งนำมึงเนี่ย
คิดฮอดเนาะ กินข้าวแล้วบ่ยาย กินข้าวแล้วบ่
โอ้กินแล้ว
โอ้
กินแล้ว
อืม
มันคืออันอื่นหลายกว่าคุยเรื่องนั้นมาท่านแล้วอยู่นี่
อืม
คุยเรื่องนั้นล่ะถามเรื่องนี้ดิ
ตอนนี้อย่าปล่อยมันไปเพ่นพ่านเลยนี่ ปวดไม่ปวด
สภาพอากาศมื้อนี้ ครึ้มมาทางเนี่ยตกตกแล้วล่ะครับทางพุ่นครับพี่น้องทางพุ่นตกแล้วล่ะ นี่เด้อ สิพาไปเบิ่งเพิ่นขนไม้นำเนาะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งเพิ่นขนไม้ เอ่อฉากเพิ่นก็เฮ็ดปกติ ฉากเฮ็ดปกติ ก็เครื่องเฮ็ดฉาก ทีมงานฉาก ยาย โอเคตอนนี้ เก็บของเก็บตัวแล้วครับ สิตกก็ตกแม่นบ่ <laughs> นี่ บรรยากาศพี่น้องก็ตอนนี้ก็ ขนของขนไม้ขนไหลออกเนาะครับเนาะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวสิปรับพื้นปรับ เอ่อที่ทาง นี่ครับก็ทีมงานเนี่ยไซ เพิ่นก็มาขนของขนหยังออกนี่น้องๆก็เตรียม ออกงานแล้วเนาะครับ น้องๆก็เตรียมออกงานแล้ว น้องๆก็ออกงานแล้ว หวังว่าสิบ่ตกเนาะ
โอ้ยอย่ามาถอ
บ่ให้มันตกมันตกโลดนะยังบ่ได้ไป ไอ้เตรียมตัวเออ
ตกอะตกแต่ตอนนี้อย่าตกตอนไปฮอด
<laughs> พุ่น ห้องบึ้มๆ <laughs> เอ้ยกันยามฝนนาง อันนี้ก็เก็บแม่เก็บ ไม่เก็บไหลยังไซก็หลายรอบแล้วล่ะครับผมหลายรอบแล้วล่ะเดี๋ยวพาย่างมึงไกลๆนะครับนะ อืมบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนน้องๆก็ เก็บข้าวของ บ่ทันได้นอนบ่ผ้าห่มคือนี่แท้หนู
เอาไปนอนทึ่งโลด
<laughs> สั่งหน่อยสั่งหน่อยเบิ่งนี่น้องสั่งหน่อย <laughs> ซื่นแล้วบ่ซื่นแล้วบ่ <laughs> ทีมงาน เก็บก็เก็บอ่าออก ไปเรื่อยๆครับอนาคตเดี๋ยวก็สิอาจอ่าต้องถมต้องถมสาแน่นอนครับอนาคตถมสาออก เพราะว่ามันจะได้บริเวณจอดรถนำเนาะครับเนาะแล้วก็ อ่ามีพื้นที่ใช้สอยอีกหลายเนาะครับเนาะเพราะว่าสาเราก็สิจ่งไว้แต่สาใหญ่แล้วก็อันนี้เดี๋ยวถ้าตกลงแต่ว่าบอสบอสคิดว่าอยากเอาออกนะพี่น้อง อยากเอาออก เพราะว่ามัน เพิ่นว่า ผู้ใหญ่บ้านว่าอยากสะใจอยากเอาบ้านน็อกดาวน์มาลงโลดนะพี่น้องเป็นเรือนไทยมาตั้งตั้งตั้งโลดคันสิเอานะพี่น้อง นี่ ตอนนี้ก็ช่างน้อยก็เบิ่ง แยงนำบรรยากาศตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับหวังว่าสิบ่ตกเนาะครับเนาะ นี่ นี่ตอนนี้ทีมงานฉากก็ จากก็เฮ็ดแล้วก็คนไอ้ขนของก็ขนเนาะครับเนาะ นี่ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่ง